ครับ สวัสดีครับ อยู่ใน Heartopia นะครับ วันนี้จะมารับแมวเพิ่มเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ กดเข้าไปที่แท็บครับ งานอดิเรก นี่ครับ เราต้องมีเลเวล เลี้ยงแมวครับ ถึงเลเวลสามก่อนครับ อ่า อันนี้ครับ ในบ้านเลี้ยงแมวเหมียวได้สองตัวครับ ตามนี้เลย กดอัพครับ ย้ำนะครับ ต้องมีเลเวลสาม นี่เขาจะโทรมาหาเรา นี่ครับ จะรับเลี้ยงได้แล้ว
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้แล้วกัน รับเลี้ยงครับ อ่า จ่ายสามพันครับ นี่ตั้งชื่อครับ อืม ตั้งชื่ออะไรดีวะ นี่ครับ เด็ก อ่า เป็นการรับเลี้ยงแล้วครับ กลับไปดูที่บ้านครับ นี่ครับ แมว เพิ่งรับมาครับ ถ้าแมวสนิทกับเราบ่อยๆ มันก็จะมีของอะไรอย่างนี้ให้ด้วยครับ โอเคครับผม นะครับ ผมมีแล้วสองตัว เอ่อ เข้าไปดูนี่ครับ สัตว์เลี้ยงครับ นี่ ตอนนี้ผมมีหมาหนึ่งแมวสองครับ ก็แต่งตัวได้ครับ ใส่นี้แล้วกัน ครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ